ข้างหน้าเชื่ว่ข้างหน้าเชื่ว่ข้างหลังนาวะข้างหลังนาวะข้างขวาหนาบะข้างขวาหนาบะข้างซ้ายเบบะข้างซ้ายเบบะข้างข้างเวบะข้างข้างเวบะข้างบนเบาะข้างบนเบาะ ข้างล่างเอาแบบข้างล่างเอาแบบตรงกลางเล็บหูตรงกลางเล็บหูข้างไหนอตัวแบบข้างไหนอตัวแบบข้างนอกเปลี่ยนแบบข้างนอกเปลี่ยนแบบหน้าบ้านเองใช่หน้าบ้านเองใช่หลังบ้านเองนอาไป Láng ban anh nóc hề, khăn ba anh bê, khăn ba anh bê nàng ban anh thề, nàng ban anh thề, nóc ban anh bê nóc ban anh bê